สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนเราจะมาพูดถึงยอดพรีออเดอร์อัลบั้ม Born Pink ที่แฟนๆคาดการณ์ว่ายอดจองอาจจะทะลุ 4 ล้านก๊อปปี้ไปแล้วนะคะเพิ่งจากวันก่อนเองนะคะทุกคนที่มีข้อมูลออกมาว่ายอดพรีออเดอร์อัลบั้ม Born Pink ที่มียอดจองแค่เว็บเดียวก็คือ Ktown4u มียอดจองอยู่ที่ 690,000 ก๊อปปี้ล่าสุดก็มีข้อมูลออกมาแล้วเช่นกันนะคะว่ายอดจองจาก Ktown4u ตอนนี้ทะลุ 700,000 ก๊อปปี้ไปแล้วนะคะทำให้เหล่าแฟนๆคาดเดาว่าถ้ารวมยอดจองที่จองผ่านช่องทางต่างๆน่าจะไปที่ 4 ล้านก๊อปปี้แล้วนะคะสำหรับอัลบั้ม Born Pink ซึ่งตัวเลข 4 ล้านก๊อปปี้นี้นะคะก็เป็นการคาดเดาจากเหล่าแฟนๆเท่านั้นนะยังไงก็ต้องรอความชัดเจนรอกันยืนยันจากทางค่าย YG อีกรอบหนึ่งนะคะซึ่งถ้าทางค่ายจะออกมายืนยันก็คงจะเป็นหลังวันที่ 15 กันยายนก็คือหลังจากปิดการจองอัลบั้มไปแล้วนั่นเองและล่าสุดนะคะทางด้านของแอดเขานี้ก็มีการลงคลิปเกี่ยวกับลิซ่าและพูดถึงอัลบั้มลลิสาและสถิติต่างๆที่เพลง Money และก็เพลงลลิสาไปติดชาร์ตมาและก็มีการพูดถึงอัลบั้ม Born Pink อีกด้วยนะคะถ้าใครสนใจก็สามารถไปดูที่แอดเขานี้ได้เลยนะคะเพราะแอดไปดูมาแล้วมันดีต่อใจมากๆและก็เป็นการดูที่ดูเพลินมากๆอีกด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มาเจอกันสั้นๆแค่นี้แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ